เลยค่ะวันนี้ก็จะมาแกะพัสดุนะคะ ก็อันนี้จะเป็นพัสดุที่ สั่งมาแบบงงๆเหมือนกันสั่งมาแบบงงๆทุกอันนั่นแหละ คือแบบรู้ตัวทีคือฉันกดโอนไปแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ อันนี้เนี่ยจะเป็นของที่มาจากจีนแต่ว่าของมาไวมากหรือว่าเราไม่ค่อยแบบตั้งหน้าตั้งตารอก็ไม่รู้นะคะ เราสั่งมาเป็นมันเป็นแบบ กิ๊บติดผมเนี้ยมันไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรมันเป็นแบบ เดี๋ยวเราแกะให้ดู มันก็กิ๊บติดผมนั่นแหละแต่ว่า เดี๋ยวนะ นั่นแหละไม่รู้จะพูดอะไรละ นี่มันจะเป็นความแบบ มีปีกเงี้ยอ๋อ <laughs> ลืมดูเฟรมกล้อง เนี่ยทุกคนดูมันจะมีความแบบบินได้แล้วก็เขาจะให้ตัวห้อยๆอันนี้มาด้วยเออลดมากแม่จำไม่ได้นะคะว่าได้มาอันละเท่าไหร่ก็ นั่นแหละ แต่ที่แน่ๆคือ สั่งมาสองอันจ้ะ จริงๆถ้าจำไม่ผิดมันจะมีสีเงินกับสีทองด้วยนะ แต่ว่าเราเอามาสีเงินสองอันเลยนะคะ นี่มามามา เนี่ยปีกมันก็จะมีความแบบ เออขยงขยับแล้วก็เป็นกิฟต์เดี๋ยวนะ แล้วเราจะต้องเอา ไอ้ห้อยๆนั้นใส่ตรงไหนอะ ไอ้ห้อยๆที่เขาให้มาไอ้อันเนี้ย เราต้องใส่ตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็ นี่ เดี๋ยวนะ เราไม่รู้นะคะว่าเขาให้ใส่ตรงไหนอะเดี๋ยวเราก็ใส่ตรง ปีกผึ้งนั่นแหละ เดี๋ยวนะ มันอันเล็กมากเลยทุกคนดูดิ เดี๋ยวเราขอปิดคลิปไปใส่ก่อนนะก็เราใส่ไอ้ห้อยๆนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ เออ ก็เลิศนะแบบราคามันก็ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยสองอันนี้ได้มา น่าจะอะไร20กว่าบาทอะ เออ ก็เลิศนะ แต่ว่าทำไมปีกนี้มันดูเบี้ยวๆ เดี๋ยวนะ ลองดัดดัดดู ไม่เป็นไรนะ เบี้ยวนิดเดียวไม่น่าจะมีใครเห็น แล้วก็อันนี้ก็ ก็ดูเบี้ยวไม่ต่างกัน อุ้ย ก็ไม่เป็นไรนะคะ แบบว่ามัน ก็ไม่ได้แบบเห็นชัดขนาดนั้น อุ้ย มันหยิบยากอะมันติดกันไปติดกันมา นี่นะคะแบบว่าสวยมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาใส่ให้ดูกันนะว่ามันใส่แล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ ก็ใส่แล้วก็น่าจะประมาณนี้นะ คือเราไม่เห็นในกล้องเลยว่ามันเป็นยังไง ก็ใส่มั่วๆไปก่อนนะคะ แล้วก็เราเห็นในคลิปคนจีนนะเขาใส่แบบ ไม่ใช่คลิปคนจีนในรูปนี่แหละ รูปที่เราสั่งมาเขาใส่มาสองอันอะ ลองใส่สองอันพร้อมกันดู อันนี้คือมันไม่เห็นตอนใส่อะไม่รู้มันเป็นไง นี่มันก็ประมาณนี้บางคนก็ติดด้านหลังนะคะ แต่ตอนนี้คือหนักหัวมาก มันไม่ได้หนักขนาดนั้นแต่มันหนักขึ้นนะคะ ก็ เออ วันนี้เลยก็โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กับสตาร์ไคด้วยนะคะ